แล้วก็ไปวันที่7กรกฎาคม เริ่ม งานฉลองท้าวเวสสุวรรณ7กรกฎาคม งานฉลองท้าวเวสสุวรรณเข้าพรรษาในเทศกาลเข้าพรรษา งาน10วัน10คืน เริ่มวันที่7วันที่7เช้าเนี่ย9โมงถ้าใครมาร่วมพิธี
ไป
บวงสรวงได้ก็นับว่าเป็นมงคลกับตัวเองจะบวงสรวงเบิกเนตรฉลองท้าวเวสสุวรรณปางปาฏิหาริย์กับปาง
ล้างหน้าพระ
พระลักษณ์หน้าทอง ปางปาฏิหาริย์องค์กลาง8กร4หน้ากำลังสร้างอยู่ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ราคา 850,000 ไม่มีผู้จัดเจ้าภาพนะมีเราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ปางพระลักษณ์หน้าทองซ้ายขวาซ้ายขวา บริษัท มูลที่ศรียันตามาถวายไว้ทั้งสององค์ซ้ายขวา องค์กลาง ถัดไปจากปางปาฏิหาริย์เป็นปางปลดหนี้บริษัทมโนทเวทินายเป็นผู้สร้างถวายสององค์ อันนั้นเบิกเนตรแล้วฉลองไปแล้วหลวงพ่ออิฐมา สมเด็จธงชัยมาแต่องค์ซ้ายขวากับองค์กลางเนี่ยยังไม่ได้ฉลองยังไม่ได้เบิกเนตรก็จะเบิกเนตรในวันที่
เว้นวันอาทิตย์
7องค์หน้าที่ปิดทองให้ปิดทองเนี่ยเป็นโลหะปิดทองได้ถ้าเป็นปูนปั้นเนี่ยปิดทองก็หักอาตมาก็บูชาองค์เป็นโลหะมาให้โยมปิดทองกันใครได้สัมผัสท้าวเวสสุวรรณได้ปิดทองมันเหมือนกับเราสมมติมันว่า ขอปิดทองตรงพระพักตร์ขอปิดทองตรงแขนขอให้ข้าพเจ้าหายปวดแขนขอพระปู่ท้าวเวสสุวรรณช่วยข้าพเจ้าขอปิดทองตรงนี้เพื่อจะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นพ่อค้าทองพ่อค้าทอง พ่อค้าทองที่เราเหมือนกับว่าเอาทองแลกทองทองแลกเงินนั่นแหละขอปิดทองพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีชัยมีลาภเขาบ้างเถอะลูกแย่ลูกแย่ช่วงนี้ลูกแย่เหลือเกินเลยก็ว่าบอกว่าความสิทธิ์พ่อปู่ถ้าได้ปิดทองมันก็ได้ผูกผ้าแดงปิดทองแล้วขอให้เรา ทำอะไรก็ร่ำพูดร่ำบอกพูดเองเออเองเนี่ยมันก็เราบอกขอแม่ธรณีเนี่ย
ลูกน้องคงหลับ
สังกัดตังแม่ธรณีอยู่แล้วหรือยังเราก็บอกว่าอยู่แล้วก็พูดเองนั่นอยู่แล้วต้องการอะไรก็บอกไปบอกแม่ไปแม่ธรณีไปมันก็พระท้าวเวสสุวรรณมันก็มีต้องการอะไรก็บอกพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปางหนึ่งชื่อว่าปางเปิดทรัพย์ ปางหนึ่งชื่อว่าปางสำเร็จอาจจะขอบางอะไรก็แล้วแต่เราวันที่7จะบวงสรวง เปิดงานประจำปีด้วย7-16กรกฎาคมแต่วันที่11นิยม11กรกฎาคมนี้มีทอดพระป่าสามัคคี 2,568 กองกองละ499 บาท รับพระพุทธรูป หลวงพ่อโตริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือสมเด็จพระพุทธโพธิชัยขนาด5 นิ้วหล่อเหล็กน้ำพีมา แล้วก็หลวงพ่อทวด499 บาทรับขณะนี้วางอยู่ในโยม ชมได้ ทำไมถึงต้องทอด2,568 กองปัจจัยที่จะใช้ไปไหน นี่มีจุดประสงค์นะโยมไม่ใช่ลอยๆไม่ใช่ว่ากลางไว้กลางอากาศที่บอกเมื่อกี้ถวายปัจจัยพระบริจาคแล้วแต่อัธยาศัยมาไม่สร้างอะไรทุกอย่างก็เลยก็ลอยอยู่ทีนี้ไม่มีสร้างแล้วก็ลอยอยู่ลอยไปไหนอ่ะก็เข้าบัญชีไป เป็นสมบัติส่วนกลางไป แล้วทำอะไรได้บ้างอ่ะก็ยังไม่ทำอะไรเป็นที่นานเลย แต่ทีนี้วัดบางจากเราต้องการปัจจัยที่จะจ่ายในแต่ละปีละปีมาก มากเพราะวัดบางจากเราไม่มีข้าบดีไม่มีนายทุนไม่มีเจ้ามือ ได้เงินจาก โยมใส่บุญทำบุญใส่บาตรนี่นะทำบุญที่แต่ละที่บูชาดอกไม้ที่เป็นทองอะไรต่างๆนี่แหละก็มาทำวัด ไม่มีเงินถุนเงินถัง แต่ทำด้วยใจล้วนๆที่นี่ จ่ายค่าที่ยังค้างเขาอีก2 ล้านปีนี้จ่ายไปแล้ว6 ล้าน จ่ายเขาปีละ8 ล้านเมื่อกุมภาจ่ายไป6 ล้านเหลืออีก2 ล้านก็จะจ่ายกรกฎานี้ถ้าเขาไว้เข้าพรรษาจะจ่ายไป2 ล้านพอปีหน้ากุมภาก็จ่ายเขาอีก8 ล้านใหม่ แต่ปีนี้มันยืดเยื้อเพราะว่าเงินมันหมุนมาไม่ทันก็เงินเข้ามาไม่ทันเพราะว่าช่วงถนนทำอะไรต่างๆมันคนเข้าลำบาก ก็เงินก็ไปใช้จ่ายในการที่ก่อสร้างต่างอื่นไปจะเก็บคงคลังเพื่อจะเอาไว้รวมไปจะจ่ายค่าที่ไม่พอซะแล้ว ก็ต้องจัดงานใหญ่ขึ้นมางานหนึ่งเพื่อจะให้หาเงินทุนทรัพย์มาจ่ายเราทอดประป่ามาจ่าย ค่าที่ที่ทั้งหมด4 ไร่ 1 งาน74 ตารางวาราคา36 ล้านบาท จ่ายไปแล้ว15 ล้านที่ผ่านมานะเหลืออีก21 ล้านก็จะจ่ายครบแต่ละปีละปีพอปีสุดท้ายก็จะไปโอน ค่าโอน ทีนี้มันเมื่อซื้อที่มาแล้วนะโยม ถ้าเราไม่ถมมันก็ใช้งานไม่ได้ มันต้องรออีก5 ปีก็จะส่งหมดแล้วก็มาถมที่เดียวมันไม่ได้ ก็ต้องถมไปด้วย ก็ต้องแบกภาระถมอีก3 ล้านก็เลยต้องผ่อนค่าที่ดินถมดินเข้าไปด้วยมันก็ทุกขลาภเราได้มาแล้วมันไม่ถมเข้าไปแล้วต้องถมอีก ถมไปจะซื้อเศษปูนซื้อดินต่างๆรวมแล้วประมาณ3 ล้านบาทถมแล้วใช้งานได้ตอนนี้ก็ต้องเอาไปปรับลองปรับพื้นที่ลาน